ปูเนาะ
โทรศัพท์ตกน้ำจะแล้ว
<laughs>
หาก็ได้ไปซื้อไม้เมื่อวานนี่กับโยมเพิ่น
โอ้ครับผม
ไปซื้อกับมกทายกเมื่อวานนี่
เอออย่าว่าผมว่าเอ้าปูก็ติดต่อบ่ได้เนาะว่าซั่น อืม บัด
<laughs> เข้าเต็มๆเลยสองงวดซ้อน
สว่าโอ้ยบ่ได้เห็นโทรศัพท์เสียตกน้ำเข้าสิเต็มเลย
เข้าเต็มๆเลยแปดหาแม่เล่งล่าง
โอ้ เออ
<laughs> เลขล่างงวด
อืม
งวดนั่นก็เข้าคือกัน
ครับ
อัน
เป็นเป็นฝันบ่ปูเลขฝันบ่คือเขานี่
บ่แล้วเลขวิ่งนี่แหละ
โอ้
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านี่ก็เข้าเต็มๆเลย
อ้าตัว อืม
มันบัดนี้เจ้าของก็บ่ได้ซื้อได้บาทนี่
เออ
<laughs> มันบ่มักเก้ามักแต่ศูนย์โถบัดนี้
<laughs>
<laughs> เราศูนย์เจ็ดเก้าซะมาคือก็มีอยู่แต่ว่ามันเอาบ่ถูกนั่นน่ะ
ครับอืม
คือแต่เก่าหั่นแหละ อัน งวดแปดหานี่ บนเขาหาอยู่แต่ว่า เลขล่างนี่เขาแปดหาเต็มๆเลย
โอ้ครับผม
เพราะว่า เลขวิ่งนี่มันมีศูนย์แปดเออมีศูนย์หาแปดนั่นบ่ล่ะ
ครับ
เออบัดนี้ก็เลยเขียนไว้ ล่างของฉัน สามศูนย์ห้าศูนย์แปดห้า
โอ
สามหางเขาเต็มๆเลยวะ
้ โอ้
เฮ้ยมัน
โอ้ ยบัดบ่ได้ออกคลิปบัดเข้าเต็มๆเนาะปูเนาะ
โอ้ยวะ
เออ พอออกพรรษาแล้วนี่ออกพรรษาแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มมามันบ่ปู
วันนี้มันออกวันหยัง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเข้าแล้ว
อืมครับผม อืม
แต่ว่าบ่จักวันมันเลยแต่เลขปีใหม่นั่นสามหนึ่ง
เออ
สสถิติมันนะย้อนย้อนย้อนหลังอ่ะนะ
ครับผม
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
เออ
ไปหาซื้อก็ได้ใบเดียวหนึ่งสามหนึ่งขนาด
อืม
ไปหอดลาดหอยเนาะไปซื้อโทรศัพท์ไปหาถามบ่มีว่าซั่นหมด
โอ้
เลขเขาเลขเขาดังมากนั่น ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่สอง สี่ห้าสองจังซี่เลขดังเลยนั่น
โอ้ ครับ
บ่มีขายเลย
โอ้อยู่ทั้งบนดังดังตัวนี้บ่ปู
ดังแรงมาก เออดังตัวนี้ทั้งนี้ ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่สองเนี่ย
ฮะ โอ
สี่ห้าสองคนเสีย
้ เออ
สามสี่หางเลขเขาดังมาก
โอ้ยตรงกับเลข
มีขายเลย
ตรงกับเลขหน่อยเขียนเลขให้ได้เลยหาสี่หาสองสี่
นั่น <laughs> ก็จังสั่นแล้วมันบ่ดังก็ใครอยู่อันนี้มันดังทั้งลอตเตอรี่นะ
เด็กเด็กน้อยอายุ อายุสองปีกว่าได้ปูเขียนให้
อืม
มันแต่มันขีดไปขีดมาขีดไปขีดมานะมันให้เป็นตัวเลข ตัวงามเลยล่ะ
อืม
ห้าสี่สองเนี่ย
นั่น
ห้าสองสี่ ตัวงามเลยล่ะ
เลขที่วันที่สิบหกกัน วันพฤหัสที่ให้ว่าอันว่ามีมี ให้หกกันเนาะมันไม่เก่านะ
ครับ
เลขหลังออกสิบสี่นะงวดนั้น
เออ
ที่ว่าเขียนว่าโอ้ยผมขี้เขียนแต่เก่าแท้ว่าซั่นน่ะนะ
โอ้
เออนั่นแหละมันออกเก้าเก้าศูนย์แม่นนะ
ครับผมแม่นครับผม
เออคือคือบ่เอาเก้าเอาโลดเอาโลดข่อยยังว่าอยู่ดิ
เออเขียนไปจะได้ก็มีแต่เก่าเนาะ
มันออกเก้าเก้าศูนย์ อืมข่อยก็ซื้อคือกันแต่ข่อยซื้อเก้าเจ็ดบาทนี่
เออ
โอ้ยว่าจันดอกออกเก้าเก้าศูนย์
เออ
ก็งวดนั้นนะ
โอ้
เฮ้ยบอกกันที่อยู่ว่า
สำคัญเนี่ยเนาะผมเขียนผิดนี่เนาะ
ก็ อืม
ผมเขียนผิดนี่มันมันเป็นนำแต่ตัวเก่าเขียนยังไงกับตัวเก่าไม่ห่วยมันบ่แม่นซะบ่ว่าซั่นเนาะ
เอามันหกเก้าเก้ามันตัวเดียวกันยังไง
เออ
<laughs> มันจะออกเก้าเก้าศูนย์หรือว่าสันว่า
อืม ครับ งวดนี้มาตัวใดปู่
ปีใหม่นี่ ออก ฮะ
งวดนี้มาตัวใด
มันมันบ่จากวันมันมันออกวันหยังอ่ะ
วันเสาร์
ออกวันเสาร์
เออออกวันเสาร์คือเก่า
ออกวันเสาร์คือเก่า โอ้ยเรียกมันก็ใกล้ๆกันนั่นแหล้ว
ตัวใดล่ะปู่
อืม เลขเลขกัน สามศูนย์ห้าศูนย์แล้วมันออกวางหัดไปหาเนาะ มันก็จะออกใกล้ๆกันนี่แหละ
อืม สามศูนย์
ตัวเก่าแล้วมันก็ วันเสาร์วิ่งศูนย์ห้าแปด
ครับ วิ่งศูนย์ห้าแปด
เออ วิ่งศูนย์ห้าแปด นั่นมันมันมันจิตัวเก่าไปใจเด่นน่ะนะมันสิกลับกันนะ
เออ สองตัวตัดไว้นี่มีสามศูนย์ห้าศูนย์บ่ปู่
ฮะ
สามสองตัวตัดไว้นี่มีสามศูนย์ห้าศูนย์บ่
อืมมีสามศูนย์ห้าศูนย์ที่จดได้ไหม
อืม
มากกับแปดหานี่มันเข้าแปดหาบัดนี้มันก็ยังอยู่สองคู่เท่านั้นตัว
อืม เออ
อันเพิ่มมากกับสามหนึ่งหันแล้วสามหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้นตัว
โอ้สามหนึ่งตัวเพิ่ม
อืมสามหนึ่งมันเรียกสถิติ
ครับอืมอืม
ย้อนหลัง ย้อนหลังปีกายนี่นะ
ครับเห็นว่าบ่มีหลายหางตัวนี้มีแค่สามหางตัวนี้
เออมีแต่มีสามหางแค่นั้น
ครับผมอืม สามหาง
ไม่หลายดอกงวดงวดละสามหางพอแล้วบัดนี้
<laughs>
มาหลายเขากับเขาพวกเขาคือพวกเขาเลยเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ไม่หลายหางกันซี่กับซี่ในหางนี้บอกว่าหันมันก็ยังเขาแปดหางนี่
เออ
เลขวิ่งมันศูนย์ห้าแปดวันนี้มันก็สิห้าศูนย์ละบาทนี่
อืม ห้าศูนย์แล้ววะดิ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าไปจันตัวสามศูนย์ศูนย์สาม
ครับเน้นเน้นเน้นนี่ตัวศูนย์หาคือศูนย์หาสามศูนย์ห้าศูนย์ปู
สามหนึ่ง ฮะ
ตัวเน้นหาศูนย์คือสามศูนย์คือหาศูนย์
ตัวตัวเน้นของข่อยนั่นคือสามศูนย์กับมันสามหนึ่ง
สามศูนย์กับสามหนึ่ง
อืม เพราะว่ามันมาแห้งได้ซุ่มนี่
อืมครับผม สามศูนย์กับสามหนึ่งเน้นเอาไว้สองหาง หาศูนย์
เน้นไว้สองหางตัวนี้เป็นตัวรองก็หาศูนย์
หาหาศูนย์เป็นตัวกันเนาะปูเนาะ
เออ
อืม ห้าศูนย์เป็นตัวกัน
แล้วมีทนตัว
ครับ หนาวบ่ปุ้ยทั้งคุณอ่ะ
โอ้ยกำลังกำลังเย็นเมื่อคืนนี่ล่ะหากันหนาวนี่ล่ะ
นี่ อยู่อุดรก็หนาวได้สามมือสี่มือแล้ว
บ่ได้หากันหนาวนี่เด้
อืม
โอ้มื้ออื่นมื้อวันที่ยี่สิบหกนี่แถวหมอลำใหญ่อันใกล้วัดนี่โอ้ยว่าซั่นดอกเขาเฮ็ดบุญ
เออ เออ
พุ่นน่ะเมืองนอกมาจากสหรัฐพุ่นเขาจ้างหมอลำเรื่องคณะบักใหญ่พุ่นตัว
บาดทั่ว
โอ้ยยังวะ
สิได้นอนบ่ล่ะปู
มาฮอด มันสิบ่ได้นอนนั่นแหล้วมันใกล้วัดเนาะ
<laughs>
บึ้มบึ้มย่นแล้ว
เออ
บวชอีกก็สี่องค์บ่
โอ้บทไม่บ่ปู
บวชไหม
มีมีพระ
ป้าบวชบ่
บัดนี้ปูฝันบ่ปูนี่ งวดนี่
ฝันว่าอัน ไปตัดต้นกล้วยว่าสิมาแบกว่าสิแบกขึ้นมา
อืม
อยู่ในป่าพุ่นน่ะ
ครับ
เอาไปแล้วต้นนึงเป็นยังสองท่อนบาทนี่โอ้มีแต่ท่อนใหญ่ๆกูสิแบกไว้บ่บ่ประมาณสามเมตรน่ะท่อนกล้วยน่ะ
ปาดตัว
ใหญ่ใหญ่ส่ำกกเสานี่แหละ
ปาด
ก็เลยว่าปิติเป็นสามหนึ่งสนะเดี๋ยวนี้
โอ้มันมันเข้ากับความฝันพอดีเลขกันของปูนี่
มันเข้ากับความฝันพอดีกับมันเลขไอ้ อ่าสถิติมันน่ะนะ
ครับเอาท่อนกล้วยมันสิบ่เป็นอันเก้าบ่ปู
เป็นเก้าหนึ่งก็เป็นได้กันหนึ่งเก้า
นั่นแล้วล่ะ
เออ
มันเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แล้วไหม
มันเป็นทอนเป็นทอนไว้แล้ว
มันมีสามท่อนติ
มีสามทอน
โอ้ยก็สิบ่
แต่ว่าแบก แบกไปไว้แล้วทอนหนึ่งยังสองทอนว่าสั่นก็เลยไปยืนพิจารณาอยู่ว่ากูสิแบกได้บ่มันทอนใหญ่แต่ตัว
โอ้
นั่นแหละก็เลยหูเมื่อเลย
อืม
นี่มีความฝันก็มีเท่านั้นแหละ
ครับ เก้าสามหนึ่งเก้าสองหนึ่งคนแล้ว อืม
ก็แล้วแต่มีความฝันก็มีเท่านั้น
ครับผมอืม
ก็แล้วแต่นั่นอัดคลิปแล้วบ่หัน
เออ ครับผมอัดอะไรเด้อปูอืมครับ
เจ้ นึกว่า
เออ อัดไปรวดแล้วใกล้มันสิได้เวลาแล้วก็สินั่นแล้ว
โอ้จะ
อันสามตัวนี้
มื้อเช้านี่เขาโทร
สามตัวนี้เอาตัวไหนใส่ปู
สามตัวเอาหาได้แล้ว
ห้าห้าสามหนึ่งบ่
เนี่ย
ห้าสามหนึ่ง สามตัวมีห้าสามหนึ่ง
เพราะว่าเลขลักมันมาหาเนาะ
ครับ
ก็มีเท่านั้นจ้ะ
ครับ อ่าสามหนึ่งโอ้
แต่ว่าก็ได้ใบหนึ่งจะบอกว่าหาสามหนึ่งก็ได้
เออ
เมื่อเช้านี้
มัน มันอยู่ในนี่แล้วบ่ติ โอ้ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วบ่ปู่
ว่า ซื้อไว้แล้วว่าสิเอาสองแล้วมันบ่มีมีใบเดียวก็เลยได้ใบเดียว
โอ้ครับผม อ่าสามหนึ่งโค้งสุดท้ายฟันธงเลยเนาะปู่เนาะ
เออมันต้องเท่านั้นละ
ครับเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้ว
เออนั่นแหละ
ครับ
สุดท้ายนี่เด้
ครับผมอืม
อ่า โศกปีใหม่นี่มันจะได้ฉลองกันแน่นั่นนะ
<laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของขวัญให้มาสามตัว
ก็ได้โศก
ห้าสามหนึ่ง
อืม
สองตัวกับมีสามศูนย์สามหนึ่งเอา เอฟ ซี กันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อปู่สายเหนือครับ เอฟ ซี ครับ หายไปเกือบสองเดือนโทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> อ่าก็ขอบบุญขอบคุณปู่หลายครับผม
อ้าวเจริญพรสุขงานปีใหม่เด้อ
สาธุสาธุครับ